นะครับก็เป็นชัยชนะที่เขาสามารถที่จะทำได้นะครับผมเชื่อว่าเกมนี้นะครับในรอบ10เกมผมว่าเป็นเกมที่ดีที่สุดของเมืองทองที่เล่นมานะครับแล้วก็ในทางกลับกันมันก็เป็นเกมที่แย่ที่สุดของประจวบเช่นกันนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่า ผิดหวังนะครับผิดหวังเสียใจแล้วก็รู้สึกว่า จริงๆแล้วว่าสกอร์ 5-0 นะผมว่าเรามีโอกาสที่จะเสียประตูเยอะกว่านี้เลยนะครับมันจบ แบบนี้นะครับก็มันเป็นเขาเรียกว่ามีการบ้านหรือมีข้อผิดพลาดที่เราต้องแก้ไขเยอะมากนะครับจริงๆผมจะบอกตลอดว่านะครับทุกเกมที่เราแพ้นะครับเราจะต้องสู้นะครับตลอดจนวินาทีสุดท้ายแต่วันนี้ผมรู้สึกว่าความผิดพลาดเราเยอะมากนะครับวันนี้เล่นยังไงก็คงไม่ชนะเมืองทองนะครับเพราะว่าเราหยิบยื่นความผิดพลาดให้กับเมืองทองเยอะมากนะครับก็เป็นสกอร์ที่ออกมาจะขาดลอยแต่ท้ายสุดแล้วนะครับมันก็เป็นเกมหนึ่งที่เราแพ้เหมือนกันแหละนะครับก็ต้อง ไม่มีเวลาเสียใจนะครับเงยหน้าขึ้นแล้วก็บอกเด็กที่จะต้องมองเกมหน้านะครับในการที่จะต้องกลับมาให้ได้
จุดเปลี่ยนอยู่ตรงไหนพี่โจ
จริงๆแล้วว่านะครับเราเตรียมอันนี้คือไม่ได้เข้าอ้างนะครับมันแพ้ไปแล้วแหละนะครับแต่ว่า เมื่อเช้าอ่ะจริงๆผมก็ซ้อมทีมมาแล้วก็พอดีอลิสเขาไม่สบายนะเขาไม่สบายตอนเช้าเขาก็บอกผมว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่สบายแล้วก็ไข้ขึ้นสูงอะไรเงี้ยนะครับแต่ตรวจโควิดก็ไม่ได้เป็นนะครับก็ทำให้มันต้องมาเปลี่ยน แค่ตัวผู้เล่นแล้วก็ที่ซ้อมกันมาตลอดทั้งสัปดาห์กับเกมที่แล้วเมื่อเช้านี่เองนะครับก็จริงๆแล้วผมก็อันเนี้ยมันก็อาจจะเป็นเหตุการณ์หนึ่งแต่ว่าผมก็ไม่ได้บอกว่ามันคือความพ่ายแพ้นะครับเพราะว่าอลิสลงนี้ก็อาจจะแพ้ก็ได้นะครับแล้วก็ตัวผู้เล่นคนอื่นผมก็ต้องคิดว่านะครับถ้าท้ายสุดเราจะไปหวังพึ่งอลิสแล้วเราคนอื่นลงไปแล้วทำหน้าที่ไม่ดีอันนี้มันก็ไม่ใช่แล้วล่ะนะครับผมว่าอาจจะมีอุบัติเหตุตรงนั้นนิดนึงกับแผนที่เราเตรียมมาตลอดทั้งสัปดาห์ในการที่จะเล่นกับเมืองทองแต่ว่าพอมีตรงนั้นปุ๊บเราก็เปลี่ยนเมื่อเช้านะครับก็ ผมว่าวันนี้มันเป็นผลการแข่งขันที่ผมว่ามันไม่ใช่จุดเปลี่ยนนะครับผมว่ามันก็เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอาจจะผิดพลาดในการที่เราเตรียมทีมมาตลอดทั้งสัปดาห์แล้วเราไม่ได้ใช้ทีมที่เราเตรียมทีมมาเพิ่งรู้เมื่อเช้าเองอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นจุดหนึ่งนะครับแต่ท้ายสุดก็ไม่ได้เป็นข้ออ้างนะวันนี้เหมือนที่ผมบอกไปว่ามันเป็นเกมที่ดีที่สุดของเมืองทองแล้วมันก็เป็นเกมที่แย่สุดของประจวบเช่นกัน